สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง วันนี้อ่านหนังสือ พระกรรมฐานสู่ล้านนาตอนที่2 ภาคที่ 8 เรื่องสู่ยุควัดป่าอาจารย์มั่น ในหัวข้อ การดูแลอุปัฏฐากหลวงปู่มั่น หน้าที่ 528 ตรงนี้ผมขอแทรกเรื่องในอดีตก่อนตั้งวัดป่าอาจารย์มั่นสักสองเรื่อง เรื่องแรกนี้เกี่ยวกับการดูแลอุปัฏฐากหลวงปู่มั่น ซึ่งหลวงพ่อเปลี่ยนได้รับการบอกเล่าจากหลวงปู่เทศ และท่านก็ถ่ายทอดต่อมาสู่พวกเราดังนี้ หลวงปู่เทศเล่าถึงหลวงปู่มั่นในระหว่างที่ท่านพักที่บ้านแม่กอยหรือวัดล้างป่าแดง ว่าโดยปกติหลวงปู่มั่นท่านชอบอยู่องค์เดียวโดยลำพัง ท่านจะไม่ให้ใครเข้าไปใกล้ ท่านจะอยู่องค์เดียวของท่าน การอุปถากก็เรียกว่าอุปถากง่ายที่สุด ครูบาอาจารย์เล่าว่า หลวงปู่มั่นท่านฉันง่าย นอนง่าย อยู่ง่าย ไม่ต้องลุงลังเรื่องที่อยู่ที่กินที่นอนให้เป็นที่ลำบากแก่ศิษย์เลย สมัยที่หลวงปู่มั่นอยู่บ้านแม่กอยนั้น ถือว่ามีความทุกข์ยากลำบาก ทางด้านการอยู่การฉันนั้นทุกข์ยากลำบาก หลวงพ่อคำอ้าย ตอนที่เป็นผ้าขาวอยู่ท่านจะต้มหน่อไม้ ต้มหน่อหวาย ต้มหน่อตาว ก็ไม่มีหม้อ ต้องตัดเอาไม้ไผ่ลำใหญ่ๆ เอาหน่อหวายสอดเข้าไปในป้องไม้ไผ่ เอาน้ำใส่เข้าไป เอากระบอกไปตั้งพิงไม้ แล้วก็ไปเผาให้ร้อน พอหน่อไม้หน่อหวายสุก ก็รินน้ำออก เอาหน่อไม้หน่อหวายนั้นมาตำให้แหลก ใส่เกลือ ใส่พริก เป็นอาหารถวายพระ พระท่านจะตักใส่ในบาตรองค์ละช้อน ฉันกับข้าวเหนียว ฉันแค่นั้น พระท่านก็อยู่บำเพ็ญภาวนาไปได้ทั้งวัน การบำเพ็ญของพระธุดงค์ในสมัยนั้น จึงไม่ใช่อยู่ฉันอย่างสนุกสนาน และอุดมสมบูรณ์เหมือนเช่นทุกวันนี้ ที่บ้านแม่กอย แม้จะลำบากเรื่องอาหารการฉัน แต่ไม่ถึงกับอัตคัด เพราะอยู่ใกล้ตัวเมือง ญาติโยมใส่บาตรพอได้ฉัน แต่ไปอยู่ที่อื่นที่ห่างไกลออกไป จะยิ่งอัตคัดมาก ดังนั้น หลวงปู่เทศและครูบาอาจารย์สมัยนั้นแต่ละองค์ ตอนนั้นผอมแห้งหมดเลยทุกองค์ ที่แม่กอยหลวงปู่มั่นท่านไปไปมามา คือจากไปสถานที่อื่นแล้วก็ย้อนกลับมาพักที่บ้านแม่กอยหลายครั้งหลายครา ป้ออุ้ยติ้ง ตื้อมุ้ง เรื่องนี้เป็นบันทึกด้วยลายมือเขียนของพ่อครูหนานปวงคำตุ้ยเขียว อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับอุบาสกผู้อุปัฏฐากหลวงปู่มั่นที่วัดบ้านแม่กอย ประมาณพ.ศ. 2478 ถึง 2482 ในบันทึกมีดังนี้ พ่ออุ๊ยติ้ง นามสกุลตื้อมุ้ง เมียคนแรกแยกเขียว เมียคนที่สองแยกแก้ว เชื้อชาติไทยใหญ่ ภูมิลำเนาเดิมเกิดเมืองปั่น ตั้งแต่ยังหนุ่มเดินทางมาเป็นลูกสมุนของขุนเลา เชื้อชาติเดียวกัน ที่บ้านเชียงยืนในเมืองเชียงใหม่ ขึ้นมาตั้งรกรากทำมาหากินอยู่บ้านแม่กอย เวลานั้นเรียกบ้านสังขนุน ตำบลเวียง อำเภอพร้าว ปัจฉิมวัย ตั้งต้นไว้ชอบ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมตามอัตภาพ ป้ออุ๊ยเล่าว่า เมื่อครูบามั่นและครูบาสองสามตน เดินธุดงค์มาอยู่ที่วัดฮ้างป่าแดง พ่อไปปฏิบัติบำรุง ต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นถวายครูบามั่น และครูบาตนอื่นแถม บ่ได้ขาดเป็นเวลาหลายปี แต่ที่แปลกนั้น พ่อไปวัดป่า จะหันครูบามั่นนั่งอยู่บ่มี หันเดินจงกรมไปมาไปมา ฝนตกก็ตาม แดดออกหนาวร้อน ก็เดินอยู่อย่างนั้น จะนั่งเมื่อมีคนมาเท่านั้น นอกจากนั้น ป้ออุ๊ยยังเล่าถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ของขุนเลาว่า หัวสาลาบสูง8 ศอก ขุนเลาจุมตีนหกขยงข้ามป๊นจัดง่าย ขุนเลาเอานิ้วมือ5 นิ้ว โคงโยงกับปืน ฮื้อคนขึ้นยืนบนหลังมือ เอานิ้วเดินไปได้สบาย แข็งทั้งมือซ้ายมือขวา ตั้งแต่เกิดใหญ่มาจนปอเฒ่า บ่เกยหันไผแข็งแรงเต้าขุนเลา รูปร่างกลมสูงรูปงามหล่อ แม่ยิงหูม มีเมียนัก อยู่ไหนได้เมียหั่น ได้เมียตามบ้านเชียงยืนเชียงใหม่หลายคน ล้วนแต่งามงามล่อนๆ หน้าขอย ท้ายที่สุดขุนเลาหนีขึ้นไปเมืองปั่น ไปถึงหนองอุก เขามีปางวาดเล่นการพนัน ขุนเลานั่งเล่นหมากองทีอยู่ ลูกน้องเก่าเอาสันนุยตีหน้าผากตายขำบอน การต่อมา ป้ออุ๊ยติ้ง ย้ายไปอยู่บ้านโจ้ ตำบลเดียวกัน และถึงแก่กรรมประมาณพ.ศ. 2517 เมื่อสัมภาษณ์บนเรือนป้ออุ๊ยติ้ง มีนางจุ่มทุนคำนั่งฟังอยู่ด้วย พระอาจารย์พิชิต วัดหินหมากเป้ง ช่วงเตรียมงานสมโภชพระมหามณฑปในเดือนกันยายน 2546 ผู้เขียนกับอาจารย์พัฒนาได้ไปเรื่องนิมนต์ท่านหลวงตาพระมหาบัวที่วัดบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี แล้วเลยไปวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เพื่อไปกราบขอคำปรึกษาความช่วยเหลือ รวมทั้งขอทราบเรื่องราวเกี่ยวกับวัดป่าอาจารย์มั่น จากพระอาจารย์พิชิต พระอาจารย์พิชิตเป็นเจ้าอาวาสวัดหินหมากเป้ง ท่านเคยจำพรรษาที่วัดป่าอาจารย์มั่น บ้านแม่กอยอยู่2พรรษา ระหว่างปีพ.ศ. 2540 ถึง 2541 พระอาจารย์ได้เล่าว่า ในปีพ.ศ. 2539 หลังจากเสร็จงานหลวงปู่เทศแล้ว ท่านมีปัญหาด้านสุขภาพ จึงปลีกตัวขึ้นไปพักผ่อนทางภาคเหนือ และจำพรรษาที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ในปีพ.ศ. 2540 ท่านได้รับนิมนต์ให้ลงมาร่วมทำบุญรับทานสะพาน ซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตข้ามจากฝั่งศาลาไปยังทางเดินจงกรมของหลวงปู่มั่น ดังที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ เป็นการสร้างแทนสะพานไม้ซึ่งมีอยู่เดิมแต่ผุพังใช้การไม่ได้ เรื่องการทำสะพานมีอยู่ว่า พระอาจารย์มหาสมานหรือพระครูวิเทศศาสนกิจในขณะนั้น ท่านอยู่วัดป่าคำโป้งเป้ง ใกล้ตัวจังหวัดหนองคาย ไปอยู่เผยแพร่พระศาสนาที่อเมริกา ช่วงนั้นท่านกลับมาเมืองไทยแล้วขึ้นไปเยี่ยมลูกศิษย์ที่สถานีทดลองพืชสวนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ลูกศิษย์ของพระอาจารย์มหาสมานต้องการจะทำบุญ ท่านเคยพักจำพรรษาที่วัดป่าอาจารย์มั่น อยู่กับหลวงพ่อทองสุข เจ้าอาวาสองค์แรกมาก่อน จึงได้แนะนำให้ลูกศิษย์ไปสร้างสะพานแทนสะพานไม้ที่ชำรุดใช้การไม่ได้นั้น สะพานข้ามห้วยแม่กอย เมื่อสะพานเสร็จจัดทำบุญ พระอาจารย์มหาสมานจึงได้นิมนต์พระอาจารย์พิชิตมาร่วมรับทานสะพาน พระอาจารย์พิชิตบอกว่า อาตมาไปอยู่ฝางแล้วสุขภาพไม่ดีขึ้น เห็นวัดป่าอาจารย์มั่นแล้วเหมาะสมดี คืออยู่ริมทุ่งนา ไกลชุมชน มีความสงบ ไม่มีใครเข้ามาจุ้นจ้าน แล้วที่โคจรบิณฑบาตก็ไม่ไกลจากตลาดและเมืองพร้าวก็เป็นเมืองเล็กๆสงบดี หลังจากไม่มีหลวงปู่แหวน และไม่มีพระนิกรแล้ว คนก็ไม่มาก จึงเหมาะที่จะอยู่บำเพ็ญเพียร หลังจากรับทานสะพานแล้วท่านก็กลับไปฝาง พอใกล้จะเข้าพรรษาปี 2540 ท่านก็ลงมาจำพรรษาที่วัดป่าอาจารย์มั่น พร้อมกับพระติดตามด้วยหนึ่งรูป ในช่วงนั้นหลวงพ่อทองสุขไปอยู่พะเยาแล้ว พระอาจารย์สำรองเจ้าอาวาสก็ไป ประกอบศาสนกิจที่ประเทศเยอรมัน มีพระจำพรรษาในปีนั้น7รูป พระอาจารย์พิชิตในฐานะอาวุโสพรรษาที่สุดจึงทำหน้าที่หัวหน้าสำนักไปโดยอัตโนมัติ ท่านอยู่ติดต่อกัน2พรรษาต้องกลับไปหนองคาย เพื่อดูแลพรรคพวกทางโน้น ที่ดินด้านฝั่งตะวันออกของลำห้วยแม่กอย คือด้านพระมหามณฑปเป็นที่นาของชาวบ้าน ซึ่งพระอาจารย์สำรองกับหลวงพ่อจำรัดได้ซื้อมาเป็นของวัด และจัดการถมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ในฤดูฝนน้ำยังไม่ไหลผ่านเซาะดินให้พังทลาย งานที่พระอาจารย์พิชิตพาพระเณรทำก็เพียงทำร่องน้ำ และปิดกั้นไม่ให้ดินพังทลายเท่านั้น ไม่มีการก่อสร้างอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนอกจากรักษาสภาพของเดิมและวัดเท่านั้น พระอาจารย์เล่าถึงจุดที่ตั้งของวัดป่าอาจารย์มั่นว่า จุดตรงนั้นจะเป็นจุดที่พระธุดงค์มาแวะพัก คือพระที่ข้ามภูเขาลงดอยมาจากทางเวียงป่าเป้า จะมาแวะพักเพื่อต่อไปทางพระอาจารย์เปลี่ยน พระอาจารย์ประสิทธิ์ ไปถ้ำผาป่อง ถ้ำปากเปียง หรือลงไปทางเชียงใหม่ ขณะเดียวกัน พระธุดงค์ที่มาจากที่ดังกล่าว ก็ขึ้นมาแวะพักที่นี่ แล้วก็ขึ้นดอยไปทางเวียงป่าเป้าต่อไป วัดป่าอาจารย์มั่น จึงมีพระธุดงค์มาพักเสมอไม่เคยขาด ที่บนดอยมีสถานที่ที่ครูบาอาจารย์เคยไปพักปฏิบัติธรรมหลายแห่งที่รู้จักกันดีก็มีบ้านปู่พญา ที่หลวงปู่เทศเคยไปพำนักอยู่ มาในสมัยนี้ก็มีพระไปพักปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ทางวัดป่าอาจารย์มั่นไปมีสำนักอยู่บนดอยอีก ไปทำสำนักไว้ดูจะเป็นสมัยหลวงพ่อจำหลัดนี่แหละ หลวงพ่อจำหลัดเคยขึ้นไปแต่ไม่ทราบว่าจะจำพรรษาหรือไม่ ท่านขึ้นไปตอนพระอาจารย์สำรองอยู่ ท่านได้รับการสนับสนุนจากศรัทธาญาติโยมทางวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ไปทำสำนักอยู่บนนั้น ไปสร้างศาลาไปทำกุฏิไว้ อยู่ในที่ของป่าไม้เขา อาตมาเคยขึ้นไป ไปช่วยต่อน้ำช่วยทำอะไรให้ เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ตอนอาตมาอยู่ก็ได้ขึ้นไปบูรณะ มีพระไปประจำ แต่ก็ยังได้ส่งเสบียงอาหารไปสนับสนุนอยู่ พูดถึงหลวงพ่อจำหลัด ตอนอาตมาไปทีแรกก็ไม่ได้พบท่าน เพราะท่านป่วย ท่านไม่ค่อยสบายมานานแล้ว ทีนี้พอออกพรรษา ท่านก็ขึ้นมาเยี่ยมวัดจึงได้รู้จักท่าน ตอนนั้นท่านจะไปบูรณะทางจงกรมนั่นแหละ พาศรัทธาญาติโยมขึ้นไปดูสถานที่กัน ก็ไปเจอท่านตอนนั้น สำหรับท่านอาจารย์สำรองก็มาอยู่ไม่นาน ท่านก็ไปเยอรมันอีก พวกเราก็เลยอยู่กันต่อมา แล้วก็ทำระบบน้ำใช้ในวัด พอมีประปาหมู่บ้านก็ต่อน้ำประปาเข้ามา ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรมากมาย ที่วัดก็มีพระอยู่ตลอด มีพระผ่านไปมาอยู่ตลอด ถึงไม่มีใครอยู่ประจำก็มีพระผ่านมาอยู่เสมอ ทีนี้ก็มีผู้ดูแลเก่าที่เป็นญาติโยมกับหนานแอ พ่อของหนานแอเป็นผู้ที่เคยอุปถากหลวงปู่มั่น มาตอนนี้ผู้อุปถากหลวงปู่มั่นไม่เหลืออยู่แล้วแหละ หนานแอเป็นลูกชายก็ยังดูแลวัดอยู่ในฐานะเป็นทายกวัดหรือไวยาวัจกร สมัยอาจารย์สำรองอยู่ หนานแอก็ได้มาร่วมพัฒนาช่วยจัดการซื้อที่ดิน จ้างเขาถมดินพัฒนาวัด นอกจากหนานแอก็มีครูกบอีกคนนึงแกอายุเยอะ คือ 70 ปีแล้วก็ได้มาช่วยทางวัด เขาอยู่บ้านแม่พวก ทางไปดอยแม่ปังโน่น ทีนี้มันก็มีบางช่วงที่ว่าพระที่อยู่ประจำไม่มี ก็ถ้ามีพระมาอยู่ประจำสักพรรษาหนึ่ง ก็ถือเสมือนเจ้าสำนักผู้ดูแลรับผิดชอบวัดในช่วงนั้น ช่วงที่ท่านอาจารย์ทองสุขไม่อยู่ ก็มีท่านไพศาลกับท่านสัมภาษณ์มาช่วยกันดูแลรับผิดชอบวัด ทั้งสององค์นี้อายุพรรษาเท่าๆกัน ท่านเป็นพระที่มาจากวัดสันติธรรมในเมืองเชียงใหม่ สะพานคอนกรีตด้านหน้าวัดก็ทำในสมัยพระอาจารย์ไพศาล พระอาจารย์สัมภาษณ์นั่นแหละ ตอนอาตมาไปอยู่ทีแรก อาตมาก็ไม่รู้จักเมืองพร้าวเลย ก่อนที่ไปก็มีพระประจำอยู่ที่นั่น 2-3 องค์ อาวุโสที่สุดก็พรรษา 4 ท่านสำรองมอบหมายให้เป็นผู้ดูแลวัด อาตมาไปอยู่จำพรรษาที่วัดป่าอาจารย์มั่นในปี 40 กับ 41 ทีแรกว่าจะอยู่อีก แต่มีความจำเป็นต้องกลับมาดูแลพรรคพวกที่หนองคาย เรื่องเกี่ยวกับครูอาจารย์และวัดป่าอาจารย์มั่น อาตมาก็ไม่รู้อะไรมาก ผู้ที่รู้ต้องเป็นครูอาจารย์ที่อยู่ทางเหนือ โดยเฉพาะอาตมาเห็นว่าท่านอาจารย์เปลี่ยนกับท่านอาจารย์ประสิทธิ์ มีอะไรก็ไปกราบเรียนถามท่านที่นั่น อาตมาก็พาพรรคพวกไปกราบท่านอยู่เรื่อย เมื่อถามถึงกุฏิและทางจงกรมหลวงปู่มั่น พระอาจารย์พิชิต เล่าให้ฟังดังนี้ เกี่ยวกับกุฏิเก่าของหลวงปู่ ถ้าเอาทางจงกรมที่เห็นอยู่ทุกวัน กับเอารูปเหมือนของหลวงปู่เป็นหลัก กุฏิของท่านจะอยู่ด้านซ้ายมือของรูปเหมือน เยื้องไปข้างหน้าแถวแถวหัวทางเดินจงกรม มีซากอิฐก้อนใหญ่ๆกองอยู่แถวนี้มากมาย ทางจงกรมที่เห็นเป็นทางจงกรมใหม่ปูด้วยอิฐ ส่วนทางเดินเก่าของท่านอยู่ด้านหน้ากุฏิ ทางออกเป็นรูปตัววี กับทางเดินที่เราเห็น ตรงปลายทางจงกรมจะมีบ่ออยู่บ่อหนึ่ง ข้างในกรุด้วยอิฐ สมัยหลวงปู่มั่นก็ว่ากันว่าท่านใช้น้ำในบ่อนี้ ตอนนี้มีต้นโพขึ้นที่ปากบ่อ รากหยั่งลงไปคลุมปากบ่อไม่ทราบจะปิดเต็มปากบ่อหรือไม่ไม่ทราบ หลังจากนั้นผมได้ไปดูสถานที่ตามที่พระอาจารย์พิชิตท่านบอก เห็นมีทางจงกรมเก่าอีกเส้นจริง เส้นทางสึกเป็นรอยทางเดินตรงดิ่ง มีเส้นขอบซึ่งมีอิฐหลงเหลืออยู่ มองเห็นเป็นทางจงกรมชัดเจน และที่ปลายทางจงกรมมีบ่อน้ำอยู่ รากต้นโพปกคลุมจนเกือบมิดแต่ยังเห็นปากบ่อชัดเจน ก้นบ่อตื้นเขิน ผู้เขียนไม่กล้าพิจารณาโดยละเอียดเพราะกลัวจะมีงูอยู่ข้างใน พระอาจารย์เล่าถึงทางจงกรมของหลวงปู่ต่อไปว่า พระที่อยู่ที่นั่น เวลาท่านกวาดลานวัด ก็มากวาดตรงทางเดินจงกรมทุกวันทุกวัน เวลากวาดก็กวาดเอาดินรอบทางเดินจงกรมออกไปเรื่อย จนเป็นทางลึกลงไป อีกอย่างก็กลัวมีคนมาเดินเหยียบทางเดินจงกรมของหลวงปู่ ในสมัยนั้นจึงได้ก่ออิฐเป็นขอบเอาไว้ ส่วนการปูอิฐตัวหนอน และสร้างมณฑปรูปเหมือนหลวงปู่ มาสร้างขึ้นภายหลังในสมัยของหลวงพ่อจำรัสรักษาการเจ้าอาวาส สำหรับการเรียงอิฐเป็นทางเดินจงกรมนั้น หนานแอเล่าว่าหลวงปู่เรียงด้วยมือของท่านเอง พ่อของหนานแอก็ได้มาช่วยหลวงปู่ด้วย พระอาจารย์ได้เล่าเรื่องของทางเดินจงกรมตามที่ได้ยินมาว่า ตอนหลวงปู่มั่นไปปักกลดอยู่ที่นั่น เจ้าของเจดีย์ที่พังทลายตรงนั้นได้ออกมาให้ท่านเห็นสองคน หลวงปู่ถามว่าพวกเจ้ามาจากไหน บอกว่ามาจากตรงนี้แหละ พวกข้าพเจ้าสร้างเจดีย์นี้ยังไม่เสร็จก็เลยตาย อยากให้ตุ๊เจ้าช่วยสร้างต่อเติมด้วย หลวงปู่บอกว่าเฮ้ย เราไม่ใช่นักก่อสร้าง แต่จะช่วยพวกเธอจะได้ไม่ต้องเป็นเปรตเฝ้าอยู่ที่นี่ เราจะเอาอิฐมาเรียงเป็นทางจงกรม แล้วเราจะเดินอุทิศบุญกุศลส่งให้พวกเธอ วิญญาณนั้นก็ปราบปลื้มยินดี ท่านก็เอาอิฐมาเรียงเป็นทางเดินจงกรมตามที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ทางจงกรมนี้หลวงปู่มั่นท่านเรียงเอง หลวงปู่มั่นท่านเคยแขวนกลดตรงนั้น สมัยก่อนมันไม่ได้มีแค่หย่อมเดียวเท่านั้น มันเป็นป่าเยอะอยู่ ตอนหลังบริเวณนั้นกลายเป็นที่นาต้องไปซื้อเขามาทำเป็นวัด รวมทั้งซื้อสวนลำไยด้วย จากนั้นพวกเราก็กราบเรียนปรึกษาเรื่องการจัดงานสมโภชพร้อมทั้ง ทางวัดหินหมากเป้งจะจัดโรงครัวทานไปช่วยตลอดงาน และพระอาจารย์ได้ร่วมจัดไทยทานไปถวายพระเถระและพระเณรที่จะมาร่วมงานด้วย พวกเราค้างที่วัดหินหมากเป้ง1คืน รุ่งเช้าหลังจากถวายอาหารแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพ แวะกราบครูบาอาจารย์ และประสานงานเรื่องการจัดงานบุญ โดยเฉพาะขอให้ครูอาจารย์จัดโรงครัวทานไปช่วยในงาน ซึ่งเป็นที่น่ายินดีมาก คือมีโรงครัวทานในงานสมโภชพระมหามณฑปถึง 34 โรงทาน ด้านอาหารน้ำดื่มน้ำใช้จึงไม่ขาดแคลนเลย อนุโมทนาสาธุครับ บันทึกเรื่องกุฏิและทางเดินจงกรม พ่อครูหนานปวงคำตุ้ยเขียว ได้บันทึกเรื่องวัดป่าอาจารย์มั่นในสมัยของพระอาจารย์สำรองเป็นเจ้าอาวาสลำดับที่2ดังนี้ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2536 เวลา 13.00 น.ถึง 16.30 น.พระอาจารย์สำรองพาไปดูสถานที่เดินจงกรมและกุฏิของพระอาจารย์มั่น ณ บริเวณวัดล้างป่าแดง พระอาจารย์สำรองอธิบายว่า หลักฐานเดิมของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เท่าที่ปรากฏเหลืออยู่ ให้เห็นอยู่คือกุฏิ แม้กุฏิหลังปัจจุบันก็บูรณะปลูกสร้างขึ้นบนฐานเดิม เห็นว่าหลังเก่าชำรุดเสียหายมาก ไม่สามารถจะอนุรักษ์ไว้ได้ รู้สึกเสียดาย สถานที่เดินจงกรมของท่านมีอิฐเก่าเรียงรายตามฐานเดิม สันนิษฐานเป็นอิฐเก่าวิหารและเจดีย์ของวัดป่าแดง ญาติโยมนำมาก่อตามรอยเดิม มีส่วนกว้างยาวตามมาตรฐานของพระมหาเถระเจ้าโบราณที่เคยปฏิบัติสืบๆต่อกันมา สำหรับทางเดินจงกรมของพระอาจารย์มั่นเท่าที่สืบค้น ภาคเหนือหลงเหลือเพียงที่นี่ที่เดียว ต่อมามีคนบอกว่าที่ถ้ำดอกคำมีหลักฐานเดินจงกรมโบราณเหลืออยู่ อาตมาไปตรวจดูถูกทำลายไปหมดแล้ว มีความคิดจะสร้างหล่ออนุสาวรีย์รูปเหมือนเท่าองค์จริงของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตอิริยาบถยืน หล่อด้วยโลหะถาวร เสร็จแล้วจะอาราธนามาประดิษฐานหัวจงกรมแห่งนี้ ซึ่งเพียงแต่คิดไว้ หากสำเร็จจะเป็นบุญอันยิ่ง หาประมาณมิได้ ท่านอาจารย์สำรองพูดว่า คุณหนานปวงคำมีความคิดตรงกับอาตมาเช่นกัน เวลา 16.30 น.วัดส่วนระยะสถานเดินจงกรม ยาว 22 เมตรเท่ากับ 44 ศอก กว้าง 2 เมตรเท่ากับ 4 ศอก